สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังหารถเบนซ์นะครับที่ราคาล้านต้นๆนะครับแล้วก็ได้ปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆนะครับวันนี้นะครับก็มานำเสนอให้เลยนะครับคันแรกเลยครับเป็น Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic นะครับคันนี้ปี 2023 นะครับเป็นสีเทาเข้มนะไฟหน้านี่สวยๆแบบนี้นะครับเป็น LED High Performance นะครับนี่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับล้อแม็ก AMG 5 ก้านคู่นะครับผมด้านท้ายเป็นไฟท้าย Full LED นะครับกันชนท้ายเป็นรูปทรง AMG นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้นะครับเราไปชมภายในคันนี้กันครับว่าสะอาดและสวยขนาดไหนนะครับ เป็นหน้าจอ wide screen นะครับ ช่องแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบไอพ่นนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย ระบบ touchpad นะครับพวงมาลัยรูปทรง AMG ท้ายตัดนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังแท้ผสม Alcantara นะครับ สีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะครับ ดูครับเบาะหน้าเบาะหลังครับ ใหม่มากๆนะครับ สภาพดีสุดๆเลยครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ ขนาด 1.3 เทอร์โบนะครับผม แล้วบอกเลยว่าหน้าห้องเครื่องคันนี้นะครับ สวยมากๆ ใหม่มากครับ นี่ครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมทุกจุดนะครับผม ดูหัวน็อตนะครับ แก้มด้านซ้ายด้านขวาคานหน้าไฟหน้านะครับ บอกเลยว่าเดิมๆ และที่สำคัญครับเลขไมล์ของเขานะครับวิ่งมาเพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม มีบริการตรวจ inspection ให้นะครับ ภายนอกภายในสวยๆ แบบนี้นะครับ หัวน็อตเดิมๆ แบบนี้นะครับ ในส่วนของคันที่ 2 นะครับ เป็น Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic นะครับ คันนี้ปี 2022 สีดำนะครับ เลขไมล์นะครับวิ่งมาเพียง 20,000 กว่าโลนะครับผม ไฟหน้าเป็น LED High Performance นะครับ ไฟหน้าใสๆ แบบนี้เลยนะครับ กันชนหน้ากันชนท้ายนะครับเป็นชุดแต่ง AMG Body รอบคันนะครับผมเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้นะครับล้อแม็กเป็นลาย AMG 5 ก้านคู่นะครับกันชนท้ายนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับไฟท้ายครับ Full LED นะครับแล้วบอกเลยนะครับว่าภายในของเจ้าคันนี้นะครับใหม่แล้วก็สะอาดมากๆนะครับนี่เป็นพวงมาลัยรูปทรง AMG ท้ายตัดนะครับมาพร้อม multifunction นะครับแล้วก็ระบบ Paddle Shift นะครับหน้าจอครับเป็นจอยาวเป็นจอ wide screen นะครับผมมีระบบนำทาง Navigator ให้ในตัวนะครับและเบาะหนังครับเป็นเบาะหนังผสม Alcantara นะครับเบาะคนนั่งนะครับบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับรูปทรงสมบูรณ์สุดๆเลยครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.3 เทอร์โบนะครับเป็นเบนซินล้วนนะครับผมบอกเลยว่านุ่มๆขับสนุกแน่นอนครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีการถอดขยับหรือว่าถอดทำสีนะครับแก้มหน้าซ้ายขวาเดิมๆคานหน้าเดิมๆที่เรานะครับนี่ตรวจ inspection ให้นะครับการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและการันตีเลขไมล์แท้ให้ทุกคันด้วยครับขอรูปภาพเพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์ @car แล้วก็เลข9ครับผมแล้วพบกันนะครับ